ยินดีต้อนรับสู่ JT Channel ห้องสมุดเส้นทางสวรรค์ ตอนที่ หนึ่งพันแปดร้อยสิบเก้า ถึง หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ ยอมเป็นอสูรของผม JT Channel ขอขอบคุณผู้ฟังที่สนับสนุนทั้งกดติดตามและกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับทางช่อง ร่างที่แท้จริงของนักปราชญ์โบราณเปลวเพลิงคือปีศาจยักษ์เปลวเพลิงเพราะใช้ลาวาบ่มเพาะร่างกายมันจึงสามารถฝ่าด่านคอขวดจนกลายเป็นนักปราชญ์โบราณ ด้วยเหตุนี้จึงหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่การปรากฏตัวของมันจะส่งผลให้เกิดความร้อนแผดเผาไปทั่วทั้งบริเวณ หลังจากเดินไปได้ครู่หนึ่งเหงื่อก็หยดจากหน้าผากของนักปราชญ์โบราณโม่หลิงและไหลเป็นทางในฐานะผู้พยากรณ์จิตวิญญาณร่างกายของเขามีความเย็นยะเยือกโดยธรรมชาติความร้อนแสนสาหัสคือศัตรูตัวฉกาจของเขาถ้าไม่ใช่เพราะข้อเท็จจริงที่ว่าเขาเป็นนักปราชญ์โบราณแล้วจิตวิญญาณของเขาคงหลุดลอยออกจากร่างแน่ นักปราชญ์โบราณโม่หลิงลอบมองท่านประธานและอดไม่ได้ที่จะประทับใจอย่างล้ำลึก อีกฝ่ายเป็นแค่นักรบขั้นชั่วกาลละปาวสานโลกจารึกแต่ดูเหมือนจะไม่สะทกสะท้านกับความร้อนแผดเผานั้นเลยนอกจากจะไม่มีแม้เหงื่อสักหยดจิตวิญญาณของอีกฝ่ายก็ยังมั่นคงไม่แสดงอาการปั่นป่วนจากความร้อนเลยสักนิด ในตอนนี้นักปราชญ์โบราณโม่หลิงอดไม่ได้ที่จะนึกถึงระดับความเข้ากันได้ระหว่างกายเนื้อกับจิตวิญญาณของอีกฝ่ายที่เต็มร้อยอย่างน่าอัศจรรย์เมื่อไม่อาจทนความอยากรู้ไว้ได้อีก เขาส่งโทจิตพลังปราณถามจางเซเวียนท่านประธานจิตวิญญาณของคุณไม่หวาดกลัวความร้อนเลยหรือ ครั้งหนึ่งจิตวิญญาณของผมก็เคยกลัวความร้อนจางเซเวียนตอบแต่หลังจากได้รับการบ่มเพาะจากเปลวเพลิงสวรรค์ความร้อนระดับนี้ก็ทำอะไรผมไม่ได้อีกแล้ว ได้รับการบ่มเพาะจากเปลวเพลิงสวรรค์เดี๋ยวก่อนคุณนำจิตวิญญาณของคุณไปเผชิญหน้ากับเปลวเพลิงสวรรค์หรือในตาของนักปราชญ์โบราณโม่หลิงแทบทะลุออกจากเบ้า ก็นักรบขั้นร่างอันทรงเกียรติน่ต้องเผชิญกับการทดสอบเลยเปลวเพลิงสวรรค์ไม่ใช่หรือคุณไม่ได้ใช้เปลวเพลิงสวรรค์จากการทดสอบวันยุทธบ่มเพาะจิตวิญญาณของคุณหรือไงจางเซเวียนย้อนถามด้วยความสงสัย เรื่องนี้ไม่น่าเป็นเรื่องใหญ่ทำไมอีกฝ่ายต้องทำท่าแบบนั้น เออนักปราชญ์โบราณโม่หลิงสูดหายใจลึกเพื่อสงบสติอารมณ์หลังจากได้ยินสิ่งที่จางเซเวียนพูดเขาอธิบายช้าๆสิ่งที่คุณพูดนั่นเป็นวิธีทางตามปกติของนักรบทั่วไปแต่สำหรับพวกเราผู้พยากรณ์จิตวิญญาณสิ่งที่เรามักจะทำคือใช้หุ่นโลหะไร้วิญญาณต้านทานเปลวเพลิงสวรรค์แทนตัวเรา แบบนี้ก็ได้หรือจางเซเวียนถึงกับงง มันเป็นอย่างนี้นักปราชญ์โบราณโม่หลิงตั้งต้นอธิบายกระบวนการทั้งหมดให้จางเซเวียนฟัง ด้วยธรรมชาติอันเย็นเยือกของเหล่าผู้พยากรณ์จิตวิญญาณโอกาสที่พวกเขาจะมอดไม่เป็นเท่าทานหากเข้าท้าทายเปลวเพลิงสวรรค์ก็มีสูง ดังนั้นเหล่าผู้พยากรณ์จิตวิญญาณที่สำเร็จวรยุทธ์ขั้นการพักฟื้นภายในแล้วจึงมักจะใช้การทำสัญญากับนักรบขั้นร่างอันทรงเกียรติแล้วปรับเปลี่ยนอีกฝ่ายให้เป็นหุ่นโลหะไร้วิญญาณของพวกเขา ซึ่งผู้ที่ทำสัญญากับนักรบขั้นร่างอันทรงเกียรติจะได้รับการเก็บรักษาจิตวิญญาณไว้เมื่อการทดสอบเปลวเพลิงสวรรค์มาถึงกายเนื้อของนักรบขั้นร่างอันทรงเกียรติจะถูกใช้เป็นด่านหน้าโดยเปลวเพลิงสวรรค์จะพุ่งตรงเข้าโจมตีพวกเขาหลังจากนั้นผู้พยากรณ์จิตวิญญาณก็จะใช้การครอบครองจิตวิญญาณเพื่อเข้าแทนที่ และนั่นคือวิธีการที่ผู้พยากรณ์จิตวิญญาณใช้เอาชนะการทดสอบเปลวเพลิงสวรรค์ของวรยุทธ์ขั้นร่างอันทรงเกียรติได้แม้พวกเขาจะแสนหวาดผวากับความร้อน ถึงจะฟังดูโหดเหี้ยมไร้หัวใจแต่ก็ส่งผลดีมากสำหรับความอยู่รอดของผู้พยากรณ์จิตวิญญาณมันคือสิ่งที่เหล่าผู้พยากรณ์จิตวิญญาณได้มาหลังจากแทรกซึมเข้าไปในเผ่าพันธุ์ปีศาจจากโลกอื่น เคล็ดวิชาที่จางเซวียอนได้รับการถ่ายทอดมาคือบางสิ่งที่ลู่ชงนำมาจากอาณาจักรโบราณโบราณของผู้พยากรณ์จิตวิญญาณและไม่มีรายละเอียดเรื่องนี้ดังนั้นเขาจึงไม่เคยรับรู้วิธีการนี้มาก่อน เกรงว่าท่านประธานจะเข้าใจผิดนักปราชญ์โบราณโม่หลิงรีบเสริมผมเข้าใจดีว่าวิธีการแบบนี้ไม่เป็นที่ยอมรับและเหี้ยมโหดเราจึงมักจะใช้ร่างของเผ่าพันธุ์ปีศาจเพื่อการฝ่าด่านวรยุทธ์ ผมเข้าใจวิธีการแบบนี้อันตรายน้อยกว่าแต่การใช้จิตวิญญาณของนักรบขั้นการพักฟื้นภายในครอบครองกายเนื้อของนักรบขั้นร่างอันทรงเกียรตินั้นจัดว่าอันตรายมากเอาเถอะผมจะถ่ายทอดเทคนิควรยุทธ์ให้คุณในอนาคตขอแค่เหล่าผู้พยากรณ์จิตวิญญาณฝึกฝนตามนี้พวกเขาก็จะก้าวข้ามจุดอ่อนที่มีต่อเปลวเพลิงสายฟ้าและพลังงานที่มีองค์ประกอบของพลังหยางได้ จางเซเวียนกระดิกนิ้วและส่งเทคนิควรยุทธชุดหนึ่งให้นักปราชญ์โบราณโม่หลิงมันคือศาสตร์แห่งจิตวิญญาณเทียบฟ้าฉบับขัดเกลาแล้วที่ลู่ชงก็กำลังฝึกฝนอยู่ ในเมื่อเขาคือประธานสมาคมผู้พยากรณ์จิตวิญญาณและอาชีพนี้ก็เต็มใจเสียสละตัวเองครั้งแล้วครั้งเล่าเพื่อปกป้องเผ่าพันธุ์มนุษย์เหล่าผู้พยากรณ์จิตวิญญาณจึงยิ่งกว่าคู่ควรที่จะได้รับเทคนิควรยุทธนี้จากเขา เทคนิควรยุทธ ในตอนแรกนักปราชญ์โบราณโม่หลิงไม่ได้คิดอะไรมากเกี่ยวกับเทคนิควรยุทธของจางเซเวียนแต่เมื่อพิจารณาอย่างถี่ถ้วนก็ถึงกับกระตุกด้วยความตกตะลึงจิตวิญญาณของเขาปั่นป่วนด้วยความรู้สึกแรงกล้า ในฐานะนักปราชญ์โบราณที่ได้ศึกษาศาสตร์แห่งจิตวิญญาณมาชั่วชีวิตแน่นอนว่าเขามีดวงตาอันเฉียบแหลมสำหรับการพิจารณาเทคนิควรยุทธที่เกี่ยวข้องกับจิตวิญญาณเทคนิควรยุทธที่เขาได้รับการถ่ายทอดจากท่านประธานนั้นล้ำลึกอย่างน่าทึ่งถึงขนาดที่หากใครสักคนฝึกฝนตามก็จะสามารถเอาชนะการเสื่อมถอยทั้งห้าและเป็นอมตะ ในตอนนั้นเขานึกอยากละวรยุทธเก่าของตัวเองทิ้งทั้งหมดเพื่อเริ่มต้นใหม่ ราวกับจะล่วงรู้ความคิดของนักปราชญ์โบราณโม่หลิงจางเซเวียนถ่ายทอดเทคนิควรยุทธอีกชุดหนึ่งให้ด้วยการเคาะนิ้วสายไปแล้วล่ะที่คุณจะเริ่มต้นฝึกฝนวรยุทธใหม่แต่ผมได้ปรับเปลี่ยนแก้ไขข้อบกพร่องจำนวนหนึ่งในเทคนิควรยุทธของคุณให้แล้วนี่คือข้อเสนอแนะของผม นักปราชญ์โบราณโม่หลิงรีบอ่านรายละเอียดทันทียังไม่ทันที่จะรู้ตัวร่างของเขาก็สั่นสะท้านด้วยความตื่นเต้น ราวกับว่าอีกฝ่ายสำรวจร่างกายของเขาอย่างถี่ถ้วนและพบจุดอ่อนทั้งหมดทุกคำในหนังสือเล่มนั้นพุ่งตรงเข้าใส่ช่องโหว่ของเขาทำให้เขาไม่อาจปฏิเสธได้ เห็นได้ชัดว่าหากเขาฝึกฝนวรยุทธ์ตามเทคนิคที่ได้รับการถ่ายทอดมาข้อบกพร่องทั้งหมดของเขาจะถูกแก้ไขอย่างรวดเร็ว เขาอาจทำได้แม้กระทั่งการฝ่าด่านวรยุทธ์ในเร็วๆนี้ ถึงจะเป็นแค่นักรบขั้นชั่วกัลปาวสานโลกจารึกเขาก็มองทะลุจุดอ่อนทั้งหมดของเราและหาวิธีแก้ไขได้นี่มันช่าง นักปราชญ์โบราณโม่หลิงจ้องมองชายหนุ่มที่อยู่ตรงหน้าอีกครั้งด้วยความอัศจรรย์ใจสุดๆเขารู้แล้วว่าท่านประธานคนใหม่ไม่ธรรมดาจากการได้พูดคุยกับเจียงฟังหัวยูแต่ก็ไม่คิดว่าอีกฝ่ายจะเหนือชั้นขนาดนี้ ทุกอย่างล้วนแต่เหนือความคาดหมายของเขา ขณะที่นักปราชญ์โบราณโม่หลิงยังคงตกตะลึงเสียงดังสนั่นราวกับพายุก็ดังก้องขึ้นในหูนักปราชญ์โบราณโม่หลิงผมเชื่อคำพูดของคุณได้หรือเปล่า นักปราชญ์โบราณโม่หลิงรีบเงยหน้าและเห็นอสูรตัวหนึ่งที่มีความยาวสิบเมตรลอยตัวอยู่เหนือแอ่งลาวาขนาดใหญ่มีหลุมบ่อของลาวามากมายอยู่บนผิวหนังสีทองของมัน มันกำลังแผ่รังสีอันน่าสะพรึงออกมาในแง่ของพละกำลังน่าจะเทียบชั้นได้แม้แต่กับอำมาตย์เฉินหลิงในสภาวะแข็งแกร่งสูงสุด ไม่น่าแปลกใจที่มันสามารถรวบรวมเผ่าพันธุ์อสูรให้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันเพื่อรับมือกับอำมาตย์เฉินหยงได้ ยินดีที่ได้พบคุณนักปราชญ์โบราณเปลวเพลิงเมื่อรับรู้ประสิทธิภาพการต่อสู้ของอีกฝ่ายแล้วนักปราชญ์โบราณโม่หลิงเลือกที่จะถ่อมเนื้อถ่อมตัวเขาค้อมตัวลงและประสานมืออย่างเคารพเรื่องนี้เป็นความประสงค์โดยตรงของท่านประธานสมาคมของเราผมแค่ทำตามคำสั่งของเขาเท่านั้น เขาไม่รู้ว่าทำไมท่านประธานถึงเลือกทำแบบนี้ซึ่งก่อนหน้านี้ก็ยังสงสัยอยู่แต่เทคนิควรยุทธที่ท่านประธานถ่ายทอดให้เขาได้แสดงให้เห็นถึงความเก่งกาจในระดับปาฏิหาริย์ของชายหนุ่มแล้วเศษเสี้ยวของความหวังผุดขึ้นในหัวใจของนักปราชญ์โบราณโม่หลิงโดยไม่รู้ตัว บางทีถ้าเป็นท่านประธานเขาอาจทำให้เจ้ายักษ์ใหญ่นี้ยอมจำนนได้ ถ้าเป็นอย่างนั้นเผ่าพันธุ์ผู้พยากรณ์จิตวิญญาณก็จะได้ยิ่งใหญ่เหนือเผ่าพันธุ์ปีศาจจากโลกอื่นด้วยประสิทธิภาพการต่อสู้ระดับนี้พวกเขาคงยืนหยัดรับมือได้ต่อให้เป็นสามอำมาตย์ใหญ่ ในเผ่าพันธุ์ปีศาจกฎเกณฑ์สามารถเปลี่ยนไปได้ตลอดเวลาเมื่อมีผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวข้องสิ่งเดียวที่จะพึ่งพาได้ก็คือพละกำลังของตัวเองเท่านั้น ผู้ที่มีความแข็งแกร่งสูงสุดจึงจะได้รับการยกย่องให้เป็นราชา ท่านประธานคุณหมายถึงเจ้าหนุ่มตัวกระจ้อยร่อยที่มีวรยุทธ์ขั้นชั่วกัลปาวสานที่ยืนอยู่ข้างคุณหน้าหรือนักปราชญ์โบราณเปลวเพลิงหันศีรษะขนาดมหึมากอลับมาจ้องหน้าจางเซเวียนและคำราม ผมคิดว่าผู้พยากรณ์จิตวิญญาณอย่างพวกคุณหยิ่งผยองถึงขั้นที่แม้แต่ปรมาจารย์คงก็ยังทำให้พวกคุณยอมจำนนไม่ได้นี่พวกคุณตกต่ำถึงขนาดยอมรับคนอ่อนแอแบบนี้เป็นประธานสมาคมของพวกคุณตั้งแต่เมื่อไหร่ นักปราชญ์โบราณโม่หลิงหน้าเสียทันทีเมื่อได้ยินคำพูดนั้นนักปราชญ์โบราณเปลวเพลิงคุณจะดูถูกผมอย่างไรก็ได้ตามแต่ต้องการแต่คุณกำลังเสี่ยงต่อการเป็นศัตรูกับทั้งสมาคมผู้พยากรณ์จิตวิญญาณนะถ้าดูถูกท่านประธานสมาคมของพวกเรา เมื่อรับรู้ได้ถึงความโกรธขึ้นในน้ำเสียงของนักปราชญ์โบราณโม่หลิงนักปราชญ์โบราณเปลวเพลิงชะงักไปครู่หนึ่งเขาเป็นประธานสมาคมของคุณจริงๆหรือ นักปราชญ์โบราณเปลวเพลิงหันกลับมาจับจ้องจางเซเวียนอีกครั้งซึ่งไม่ว่าจะมองอย่างไรสิ่งที่เขาเห็นก็คือนักรบธรรมดาสามัญคนหนึ่งแต่เขาก็ระงับความสงสัยในใจไว้แล้วพูดตอบผมได้ยินข่าวเรื่องสามอำมาตย์แล้วแต่ผมรู้จักพวกเขาดีผมเคยสู้กับอำมาตย์เฉินหยงและรู้ว่าเขาซุกซ่อนกลยุทธ์แบบไหนไว้ไม่มีทางที่ผมจะถูกสังหารอย่างง่ายดายแบบนั้นหรอก อีกอย่างเผ่าพันธุ์ปีศาจก็ไม่ได้มีแค่สามอำมาตย์ต่อให้ทั้งสามเสียชีวิตก็ยังมีขุนนางอีกมากมายที่พร้อมจะเข้ารับตำแหน่งแทนหากพวกเรากลับไปก็มีโอกาสที่จะถูกฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ในเมื่อนักปราชญ์โบราณโม่หลิงยอมรับคุณในฐานะประธานสมาคมผู้พยากรณ์จิตวิญญาณผมก็อยากจะฟังว่าคุณคิดจะนำพาเผ่าพันธุ์อสูรของพวกเรากลับถิ่นฐานบ้านเกิดอย่างไร ง่ายนิดเดียวจางเซเวียนยิ้มทั้งหมดที่คุณต้องทำก็คือยอมเป็นอสูรของผม ตอนที่ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ ปะทะนักปราชญ์โบราณเปลวเพลิง ถ้ำสั่นสะเทือนลาวากระเชาะเดือดพล่านนักปราชญ์โบราณเปลวเพลิงรีตาขณะพูดด้วยน้ำเสียงแหบห้าวราวกับจะทลายโลกนี้ให้พินาศคุณว่าอะไรนะ นักปราชญ์โบราณโม่หลิงรีบเข้าไปขนาบข้างจางเซเวียนแล้วตั้งคำถามคุณคิดจะทำอะไร เขานึกไม่ถึงว่าท่านประธานจะตรงไปตรงมาขนาดนี้แต่ในเมื่อเขาเลือกจะติดตามท่านประธานแล้วก็ไม่อาจถอยได้ต่อให้อีกฝ่ายจะพูดอะไรก็ตาม ผมได้ยินว่าเผ่าพันธุ์ผู้พยากรณ์จิตวิญญาณของพวกคุณหญิงพยองมากเป็นเพราะพวกคุณปฏิเสธที่จะยอมจำนนให้ปรมาจารย์ของเผ่าพันธุ์ของคุณจึงลงเอยด้วยการถูกสภาปรมาจารย์สังหารและถูกเนรเทศให้ต้องอพยพมาที่นี่เมื่อก่อนผมคิดว่ามันเป็นแค่ตำนานแต่ดูเหมือนทุกอย่างจะเป็นเรื่องจริง นักปราชญ์โบราณเปลวเพลิงก้าวออกมาก้าวหนึ่งคลื่นความร้อนแผดเผาอันทรงพลังแผ่ออกไปโดยรอบ หลายพันปีมาแล้วที่เขารับตำแหน่งหัวหน้าเผ่าพันธุ์อสูรที่อยู่ในสนามรบของเผ่าพันธุ์ปีศาจแต่นี่เป็นครั้งแรกที่มีใครพยายามจะทำให้เขาตกเป็นอสูรของผู้นั้นแม้แต่อำมาตย์เฉินหยงยังไม่เคยกล้าพูดอะไรแบบนี้แล้วเจ้าหนุ่มที่มีวรยุทธ์ขั้นชั่วกัลปาวสานคนหนึ่งกลับอาจหายอพูดออกมาบางอาจนะ ถ้าเขาไม่สั่งสอนบทเรียนให้อีกฝ่ายแล้วเกียรติยศศักดิ์ศรีของเขาจะเหลืออะไร ไม่ใช่เรื่องของคุณที่จะมาพูดว่าเหล่าผู้พยากรณ์จิตวิญญาณของเราทำอะไรลงไปบ้างนักปราชญ์โบราณโม่หลิงคำราม อ้ออย่างนั้นหรือ ศีรษะขนาดใหญ่เอ็นเข้ามาเปลวเพลิงเจิดจ้าแผดเผาลงมาจากด้านบนนักปราชญ์โบราณโม่หลิงรีตาด้วยความทึ่งขณะรีบก้าวออกไปและชูแขนทั้งสองขึ้นปัดป้องกระแสเปลวเพลิงนั้น ปัง กระแสเปลวเพลิงก่อให้เกิดหลุมยุบขนาดใหญ่ใต้ร่างของนักปราชญ์โบราณโม่หลิงแรงกดดันมหาศาลผลักดันให้เขาถอยไปหลายสิบก้าว เขาไม่คิดว่าอีกฝ่ายจะเปิดการโจมตีโดยไม่บอกไม่กล่าวด้วยความขัดใจนักปราชญ์โบราณโม่หลิงรวบรวมพละกำลังของเขาและพุ่งเข้าใส่อย่างโกรธเกรี้ยวในชั่วพริบตานั้นพายุเย็นเยือกก็พัดกระหน่ำไปทั่วทั้งถ้ำทำให้พื้นที่นั้นปกคลุมไปด้วยชั้นน้ำแข็ง แม้ผู้พยากรณ์จิตวิญญาณจะหวาดกลัวเปลวไฟแต่ด้วยการขับเคลื่อนเทคนิควรยุทธที่ท่านประธานถ่ายทอดให้เขาพบว่าความร้อนแผดเผานั้นค่อยๆบรรเทาลงด้วยสิ่งนี้เขารู้สึกว่าหากเปิดการต่อสู้กับบอีกฝ่ายก็มีโอกาสชนะ ยังไม่ทันที่นักปราชญ์โบราณโม่หลิงจะได้เข้าใกล้นักปราชญ์โบราณเปลวเพลิงเสียงหนึ่งก็ดังขึ้นจากด้านล่าง ไม่ต้องห่วงผมจัดการเอง เขารีบชะงักฝีเท้าก่อนจะมองปีศาจยักษ์เปลวเพลิงขนาดมหึมาที่ยืนอยู่ตรงหน้าด้วยสายตาหวาดระแวง ฟึบ จางเซเวียนก้าวเข้าไปยืนใกล้กับแอ่งลาวาเขาเงยหน้ามองนักปราชญ์โบราณเปลวเพลิงที่ลอยตัวอยู่กลางอากาศก่อนจะพูดว่าทำไมเราไม่พนันกันล่ะ นักปราชญ์โบราณเปลวเพลิงยังไม่ตอบเขาจ้องหน้าชายหนุ่มอย่างพินิจพิจารณา นักปราชญ์โบราณเปลวเพลิงไม่เคยพบนักปราชญ์โบราณโม่หลิงมาก่อนแต่ตามเรื่องราวที่ได้ยินมาอีกฝ่ายเป็นผู้พยากรณ์จิตวิญญาณที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกการที่เขามาฟังคำสั่งของชายหนุ่มคนนี้อย่างจงรักภักดีก็เป็นไปได้ว่าชายหนุ่มน่าจะมีความเก่งกาจจะอย่างน่าทึ่ง เดิมพันของผมนั้นง่ายนิดเดียวผมจะต่อสู้กับคุณถ้าคุณแพ้คุณต้องยอมจำนนและมาเป็นอสูรของผมส่วนถ้าคุณชนะผมจะนำตัวอำมาตย์เฉินหยงมาที่นี่แล้วให้เขายอมรับเงื่อนไขที่เป็นประโยชน์กับเผ่าพันธุ์อสูรของคุณจางเซเวียนพูด ว่าอย่างไรล่ะคุณคงไม่กลัวที่จะต้องสู้กับคนที่มีวรยุทธ์ระดับผมหรอกนะใช่ไหม ฮึมนักปราชญ์โบราณเปลวเพลิงคำรามขณะเงื้อกรงเล็บขนาดใหญ่ขึ้นแล้วตวัดเข้าใส่จางเซเวียนขอผมชื่นชมความเก่งกาจของท่านประธานสมาคมผู้พยากรณ์จิตวิญญาณสักหน่อยเถอะ ครืนนน เมื่อนักปราชญ์โบราณเปลวเพลิงถอนกรงเล็บออกมิติที่อยู่โดยรอบก็ดูจะแตกกระจายพลังงานมหาศาลโอบรอบจางเซเวียนไว้ทำให้เขาต้องหยุดนิ่งอยู่กับที่ เห็นภาพนั้นนักปราชญ์โบราณโม่หลิงกำหมัดแน่นด้วยความตื่นเต้น พละกำลังที่นักปราชญ์โบราณเปลวเพลิงสำแดงออกมายิ่งใหญ่กว่าที่เขาคาดไว้มากต่อให้ตัวเขาก็คงลำบากหากต้องรับมือกับความแข็งแกร่งระดับนี้หรือว่าวรยุทธ์ของนักปราชญ์โบราณเปลวเพลิงถูกยกระดับให้สูงขึ้นอีกหลังจากที่หายตัวไปเป็นเวลาหลายหมื่นปี ไม่ใช่หรอกนักปราชญ์โบราณโม่หลิงพลันนึกได้เป็นเพราะความได้เปรียบของพื้นที่ ต่อให้การฝ่าด่านวรยุทธ์ในระดับที่เล็กที่สุดของผู้เชี่ยวชาญระดับนี้ก็ยังถือเป็นภารกิจที่ยากเย็นแสนเข็ญ เหตุผลหลักที่นักปราชญ์โบราณเปลวเพลิงดูเหมือนจะมีพละกำลังน่าทึ่งก็เพราะเขาสามารถเรียกพลังจากลาวาที่อยู่ภายในถ้ำมาใช้ได้ ทำให้สามารถปลดปล่อยพลังตามแบบของปีศาจยักษ์เปลวเพลิงออกมา ซึ่งในสภาพนี้ตัวเขาเองไม่มีทางรับมือกับนักปราชญ์โบราณเปลวเพลิงได้เลย หนทางที่ดีที่สุดที่จะทำได้ก็คือหนีเอาชีวิตรอด ซึ่งในเมื่อแม้แต่ตัวเขายังไม่มีโอกาสเอาชนะแล้วท่านประธานล่ะ นักปราชญ์โบราณโม่หลิงรีบหันไปมองและเห็นท่านประธานชักหอกออกมาพร้อมกับหัวเราะหึ่ๆด้วยการกระโดดอันทรงพลังเขากระโจนเข้าใส่หลุมลาวาแล้วโผล่ขึ้นไปจางเซเวียนทุ่มจิตวิญญาณทั้งหมดของเขาเข้าสู่หอกและดูเหมือนจะกลายร่างเป็นมังกรตัวมหึมาที่โผล่ขึ้นสู่สวรรค์ทั้งเก้าชั้นพุ่งเข้าใส่ศัตรูอย่างเกรี้ยวกราด ครืดดะดะดะ วินาทีที่มังกรคำรามกึกก้องรอยร้าวก็ดูเหมือนจะปรากฏทั่วทั้งถ้ำแรงกดดันมหาศาลทำให้เพดานร่วงกระจายเป็นชิ้นส่วนนับไม่ถ้วน นี่มันแปดโน้ตมังกรสวรรค์นักปราชญ์โบราณโม่หลิงถึงกับผงะ มีเสียงคำรามชนิดหนึ่งที่เขารู้ว่าสามารถทำลายเจตจำนงของศัตรูและทำให้พวกมันหมดสภาพซึ่งนั่นก็คือแปดโน้ตมังกรสวรรค์แต่ว่ากันว่าเฉพาะผู้มีสายเลือดมังกรบริสุทธิ์เท่านั้นถึงจะเปล่งเสียงนี้ออกมาได้ หอกสวรรค์กระดูกมังกรไม่ได้เพิ่งฝ่าด่านอวรยุทธเมื่อเร็วๆนี้ไม่ใช่หรือ อีกอย่างสายเลือดของมันก็ไม่ได้บริสุทธิ์แล้วเปล่งเสียงคำรามได้อย่างไร ขณะที่นักปราชญ์โบราณโม่หลิงกำลังตกตะลึงนักปราชญ์โบราณเปลวเพลิงก็แทบไม่อยากเชื่อเขาถูกบีบให้ถอยไปหลายก้าวในตาฉายแววของความตกใจ เพราะเขาไม่มีสายเลือดมังกรแปดโน้ตมังกรสวรรค์จึงไม่อาจสร้างแรงกดดันใดๆต่อเขาได้แต่ความหวาดกลัวโดยสัญชาตญาณที่มีต่อฮ่องเต้ของเผ่าพันธุ์อสูรก็ยังสร้างรอยร้าวให้เกิดขึ้นในสภาวะจิตของเขาทำให้เขาเกิดความยำเกรงในตัวคู่ต่อสู้ที่อยู่ตรงหน้า ควบ หลังจากถอยหลังไปก้าวหนึ่งมังกรสีดำก็ฟาดหางอันทรงพลังของมัน ลาวาที่อยู่ใต้ร่างนั้นเดือดพล่านและกระเชาะอีกครั้งพายุเฮอริเคนพัดกระหน่ำไปทั่วทั้งถ้ำเกิดเป็นมังกรลาวาหลายสิบตัว นักปราชญ์โบราณเปลวเพลิงส่ายหน้าแล้วจ้องมองอีกครั้งก่อนจะได้รู้ว่ามันไม่ใช่พละกำลังจากมังกรสีดำชายหนุ่มยังคงยืนนิ่งอยู่กับที่ขณะเขย่าลาวาให้กระเชาะด้วยหอกของเขาบังคับมังกรตัวใหญ่ให้พุ่งทะยานไปตามทิศทางที่เขาต้องการ นี่คืออาณาเขตของผมถ้าคุณคิดจะใช้ดินแดนของผมเล่นงานผมละก็คุณประเมินผมต่ำไปแล้ว นึกไม่ถึงว่าอีกฝ่ายจะใช้ฐานที่มั่นของเขามาเล่นงานตัวเขาเองและถึงกับสำแดงพละกำลังออกมาได้อย่างน่าทึ่งนักปราชญ์โบราณเปลวเพลิงหายใจออกมาเป็นเปลวไฟลูกใหญ่ขณะยกขาขึ้นและกระทืบเท้าอย่างแรง ครืดดะดะดะ รอยแยกสีทองกระจายตัวไปทั่วมังกรลาวาจำนวนนับไม่ถ้วนกลับสู่หย่อมลาวาและสลายตัวไป นักปราชญ์โบราณเปลวเพลิงอาศัยอยู่ที่นี่มาหลายพันปีแล้วและลาวาในบริเวณนี้ก็ได้รับการขัดเกลาจากเขาครั้งแล้วครั้งเล่าแม้อีกฝ่ายจะควบคุมลาวาไว้ได้ภายในระยะเวลาอันสั้น แต่หากเขาลงมือก็ย่อมตอบโต้ได้ไม่ยาก จางเซเวียนชักหอกกลับแล้วถามยิ้มมอมอแค่นี้หรือ ไม่ใช่เพราะเขาหวาดกลัวที่เห็นอีกฝ่ายทำลายการโจมตีของเขาได้เพราะอันที่จริงจางเซเวียนมีความมั่นใจเต็มเปี่ยม หลังจากทุกอย่างที่เกิดขึ้นนักปราชญ์โบราณเปลวเพลิงก็ไม่กล้าประมาทชายหนุ่มที่อยู่ตรงหน้าอีกคุณมีความเก่งกาจอย่างไม่ธรรมดาจริงๆที่ได้เป็นประธานสมาคมผู้พยากรณ์จิตวิญญาณแต่ข้อเท็จจริงก็คือคุณเป็นแค่นักรบขั้นชั่วกัลปาวสานโลกจารึก เหตุผลหลักที่คุณสำแดงพละกำลังอันน่าทึ่งออกมาได้ก็เพราะหอกในมือของคุณถูกไหม การต่อสู้ระยะสั้นๆเมื่อครู่นี้ทำให้เขาเห็นว่าผู้ที่ได้รับการเรียกขานว่าเป็นประธานสมาคมผู้พยากรณ์จิตวิญญาณไม่ได้แข็งแกร่งเท่าไหร่นัก เหตุผลที่อีกฝ่ายสู้กับเขาได้ก็เพราะหอกที่อยู่ในมือ ใช่จางเซเวียนยอมรับตามตรง ได้ยินการยอมรับของจางเซเวียนนักปราชญ์โบราณเปลวเพลิงพยักหน้าอย่างพอใจอาวุธไม่อาจสำแดงประสิทธิภาพการต่อสู้ที่แท้จริงออกมาได้หากปราศจากผู้ควบคุมการที่คุณสามารถสำแดงพละกำลังอันน่าทึ่งออกมาและเกือบทำให้ผมจนมุมได้ก็บ่งบอกแล้วว่าคุณคือนักรบที่เก่งกาจ ในตอนนั้นน้ำเสียงของเขาเปลี่ยนไปทันทีขณะที่คำรามออกมาแต่นั่นแหละถ้านั่นคือทั้งหมดที่คุณมีผมบอกได้เลยว่าคุณโง่เง่าเกินกว่าที่จะมาท้าทายผม ลาวาเดือดพล่านขึ้นอีกครั้งขณะพวยพุ่งพุ่งออกมาอย่างรุนแรงไม่ต่างอะไรกับคลื่นยักษ์ JT Channel ขอขอบคุณผู้ฟังที่สนับสนุนทั้งกดติดตามและกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับทางช่อง